ทั้งผู้สูงอายุคนนั้นแล้วก็ผู้
บรรยากาศ
ปาฐกถาธรรม
เอา
เป็นการให้ปกิณกธรรมให้แนวทางให้ข้อคิด
ฟังเทศน์พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ประจำอำเภอหนองบัวระเวครับผม ก็ผมงานบอลนี่ผม ผมเพิ่งมาเฮ็ดได้
เป็นคนในครอบครัว
สวัสดีครับพี่น้อง
เป็นลูกลูกที่ดูแล
สุขุทุกคนครับ มื้อนี้มาพบกับผมเก้าครับพ่อใหญ่แป๊ก
ดูได้จากตรงไหนค่ะว่าว่าใครเป็นบุตรจริงๆหรือเป็นอะไรแบบนี้
ว่าสะเถาะ
ในส่วนของผู้สูงอายุอยากให้แนะ ทั้งผู้สูงอายุคนนั้นแล้วก็ผู้
บรรยากาศ ในห้องประชุมครับพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ภารกิจแต่ละมื้อแต่ละเว้น เจ้าหน้าที่ชี้แจงการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐ นะครับ
เมื่อกี้ที่
ถ่ายเอาเองแล้ว
ได้แจ้งไป
มันถ่ายเอาเอง
เอาสั้นๆอีกรอบนึงนะคะ
แม่น
ในกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงผู้
ฮะ ว่าแม่นแล้วเฮ็ดเองแล้ว
สามารถ
มันถ่ายเองแล้ว
ได้มาได้นะคะ ถ้าผู้พิการ
อันนี้ส่วนของเฮาของธกส
ผู้พิการ
ของธกสของเฮาบ่ได้อาจสิถ่ายให้บ่แน่ดอกธกสอันนี้กรุงไทย
อนุบาลนะคะ
กรุงไทยมันบ่บริการหรอก
ผู้ป่วยติดเตียงถ้ามีบัตรผู้พิการก็ให้ผู้อนุบาลกับผู้พิการมาได้เลยแต่ถ้าไม่มีบัตรผู้พิการในกรณีผู้ป่วยติดเตียงทำยังไงดี
เขาบ่ถ่ายให้ดอกผมว่า
ต้องไปขอหนังสือรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลนะคะรพสตเขาจะไม่ไม่ออกให้นะคะเราแต่ว่ารพสตจะไม่ได้ออกให้นะคะต้องไปขอขอเขาออกที่โรงพยาบาล
ปาฐกถาธรรม
เอา
เป็นการให้ปกิณกธรรมให้แนวทางให้ข้อคิด
ฟังเทศน์พี่น้องเอ้ยบัดนี้
ในการดำเนินชีวิต ตลอดถึง เป็นแนวทางในการพัฒนา
ก่อนที่เขาว่าลาการประชุมก็ต้องฟังเทศน์ก่อน
อำเภอหนองบัวระเว
เติมปัญญาก่อน
เพื่อที่จะ เป็น สิ่งที่จะให้มันเป็นประเพณีสืบทอดไว้ให้กับลูกหลาน ของคนหนองบัวระเว ในภายภาคหน้า ดังนั้นก็ได้ถือโอกาสได้มาพบปะกับท่านทั้งหลาย ใน วันนี้นายอำเภอหนองบัวระเวหัวหน้าส่วนราชการ ที่ได้นิมนต์ให้พระอาจารย์ได้มาพบปะพูดคุยได้มี ปกิณกธรรมมาเป็นรายงานแก่ท่านผู้นำชุมชนท่านท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้รับทราบถึงแนวทางถึงแนวคิดว่าเรา อยู่ที่นี่เราต้องช่วยกันเพื่อสืบสานงานบุญประเพณีของเราเนี่ยให้มันเจริญรุ่งเรืองและทำให้กับตัวเองและให้ให้มันได้บุญได้กุศลเพื่อที่จะเป็นสิริมงคลของเราในภายภาคหน้าต่อไปฉะนั้นขอให้ท่านทั้งหลายจงนำ เอาแนวคิดแนวทางนะประพฤติปฏิบัตินะฮะในเรื่องของการสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย ไปพัฒนาไปต่อยอดนะให้มันเกิดขึ้นในสังคมในชุมชนสิ่งไหนดีสิ่งไหนที่มันดีเราก็ช่วยกันคิดช่วยกันทำเพื่อบ้านเมืองของเราเพื่อหนองบัวระเวเพื่อชุมชนของเรา นะฮะให้เป็นที่รู้จัก นะแก่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนะฮะก็ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกขอได้โปรดประทานประทานพรท่านทั้งหลายจงประกอบด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสมบัติสมบัติความปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นเป็นทางที่ชอบพอใจและพระธรรมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอให้เกิดความสิริสวัสดิ์ประการของท่านทั้งหลายจงเจริญสิริสวัสดิ์พัฒนมงคลในพระธรรมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตลอดกาลนานเทอญขอเจริญพร
มอบ ท่านสจมอบเงิน ซื้อน้ำปานะให้นักกีฬา <laughs> เออ
ขอเสียงปรบมือท่านสจด้วยครับ ขอบคุณครับ แล้ววันวันวันที่สามเรียนเชิญด้วยครับที่สนามเฉลิมพระเกียรติเรานะครับ สามกันยาสิบหกนาฬิกานะครับ แข่งขันฟุตบอลรอบนี้เราแข่งกับเทพสถิตนะครับ เราต้องชนะให้ได้นะครับไม่งั้นเราจะเราจะเหนื่อยนะสุดท้ายที่เจอบอลเหลวนะครับ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับแพทย์ผู้ช่วยสารวัตรผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพทุกท่านครับ
หลังจากที่มอบทุนแล้ว กับพบปรับกำนันผู้ใหญ่บ้านครับผม
ครับวันนี้ผมขออนุญาต
ท่านสจ
ทางที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ผู้สนับสนุน
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาสั้นๆนะครับสักสองสองสามนาทีนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องที่จะมานำเรียนที่ประชุม กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ อยู่สามเรื่องนะครับ เรื่องที่ทางท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกราม ได้ฝากประสานกับผมมานะครับว่าวันนี้ จะมีทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด จะได้มาทำประชาคม เกี่ยวกับนโยบายที่ทางท่านนายกราม จะขอกู้เงิน นะครับมาซื้อเครื่องจักร ในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน ในเขตจังหวัดชัยภูมินะครับ งบประมาณสองร้อยกว่าล้านบาท
อันนั้นเป็นการ รับฟังความคิดเห็นของอบจครับเพื่อที่จะซื้อเครื่องจักร เพิ่มเติม ถือว่าผ่านไปด้วยดีนะครับพี่น้องเอ้ยกิจกรรม เออหลายๆส่วนในอำเภอเนี่ยกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรับฟังความคิดเห็น เพื่อขอกู้เงิน สงสัยเงินคือสิเบิดล่ะเบิ่งทรง <laughs> ขอกู้ เอาว่ากันพี่น้องเอ้ย เอาต่อพี่น้องเอ้ยภารกิจมื้อนี้ หลังจากที่ประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเสร็จแล้วก็ประชุมที่ฟุตบอลเยาวชนต่อไทยไทยครับ รายการหยังก็ไทยครับติ เออ
เริ่มต้นเดิมทีมันเป็นไทยครับครับ
โอ้ไทยครับติ
ไทยครับแล้วก็
ทีมต่างๆนะครับ
เปลี่ยนชื่อแต่ว่าหวบว่าเป็นอันเดียว
เป็นมาร่วมประชุมจับ
หวบมาเป็นอันเดียว
พาเด็กน้อยเล่นไม่ซื้อดอกเตะดีบ่ดีก็เตะอย่างเดียว เออมันๆให้ประสบการณ์มันไป ดีกว่าที่ไปหา เฮ็ดแนวอื่น
ยังไม่ลง
แล้วเราเราบ่มีเวลาดอกแล้วฝากให้ผมมาจับฉลากรถครับ
เดี๋ยวตัวแทนเถอะ
ครับตัวแทนนี่
เป็นประจำอำเภอหนองบัวระเวครับผม ก็ผมงานบอลนี่ผม ผมเพิ่งมาเฮ็ดได้ สองปีครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองของผมครับแต่แต่เลย แต่เลยยังบ่ ต่อเนื่องไปไหนครับ เพราะว่าปีปีที่ผ่านมานี่ มันเป็นโควิดครับเพิ่นว่าให้จัดกิจกรรมเอ่อทางสำนักงานท่องเที่ยวได้คืนงบไปแล้วครับปีหกสี่นะครับ แล้วปีหกห้านี่ ตอนแรกเพิ่นไม่ได้คืนงบครับ ผมผมพวกเจ้าหน้าที่พละศึกษาจังหวัดชัยภูมิก็เลยบอกว่าขอเอาไปจัดให้อำเภอ
จับฉลากเลย
ลำดับแรกเป็นตกลงไว้ไหนดีครับ เอา
จับอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสาม
ครับ
ที่ประมาณครับผม
เอาเป็นว่า A หนึ่ง A สอง A สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเลยครับ
ครับ
เวลามันจ่อพูดถึงเวลามันจ่อมันได้หลายเทียนมันนี่เลย
ครับ ลำดับลำดับก่อนครับ
มันจ่อ
ลำดับก่อนเนาะ
ตั้งแต่ต้นปี
โอ้โหติดช่วงโควิดไงโควิดแล้วมันก็ไม่ได้อ่านนั่นต่อ
ได้ลำดับที่ไหน
สาม
จับมันถึงคนที่สาม
ครับ
คือว่าโอเคแล้วยังไงมันก็หนีกันบ่ได้ดอกมันมีสามบ้าน
มันมันดีเลยครับเราอยู่
เออ
อยู่น้ำกัน
นอกจากที่อยู่น้ำกันสามบ้าน
เอออยู่กัน มันก็สิบ่คืออีกแล้วเนาะ
สาม
จับได้ดีแล้ว
อันนี้สมพล
คู่เขียวกับกับมันพากันดีใจเด้มีกินหมูพะนะว่าเออ
เวลาแข่งปีหน้าทางเดียวกันแบบนี้ ง่ายแล้วมันแข่งทางนี้เลยจบเลย
เอาครับหลังจากที่ ประชุมตอนเช้าเสร็จ ภารกิจประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านเสร็จแล้วครับ ประชุม กีฬาเยาวชนนะครับไทยครับของอำเภออีกนะครับ จบสิ้นภารกิจนะครับในมื้อนี้ ยังไงก็ฝากพี่น้องเฮากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในเด้อครับเด้อคุณจะแปลกว่าสตอ แต่ละมื้อก็วนเวียนกิจกรรมส่วนรวมนี่แหละครับ บ่ได้ไปไสมาไส สวัสดีครับ